ปลีกล้วยให้โชคชาวบ้านแห่แก้บน หลังได้โชคใหญ่2ตัว3ตัวเข้าเป๊ะๆงวดนี้ลุ้นต่อ สวัสดีค่ะวันนี้ช่อง 3A ก็มีข่าวสารเด็ดตัวเลขดังๆมาฝากทุกท่านอีกแล้วนะคะ งวดที่ผ่านมานะคะชาวบ้านนี่เฮลั่นเลยนะคะเมื่อปลีกล้วยที่โผล่จากดินให้โชคนะคะถูกทั้ง2ตัว3ตัวนะคะเข้าเป๊ะๆรวยกันทั่วหน้าเลยนะคะงวดนี้ชาวบ้านเลยนำสิ่งของมาแก้บนนะคะ ปลีกล้วยให้โชคนะคะเอาผ้าสามสีมาผูกแล้วก็แก้บนกันอย่างคึกคักนะคะ เหตุการณ์นี้นะคะกล้วยโผล่ที่ดินนะคะสืบเนื่องจากเมื่อวันที่30ตุลาคมที่ผ่านมานะคะชาวบ้านได้เจอปลีกล้วยที่โผล่จากดินนะคะแล้วก็เชิญร่างทรงชื่อดังของจังหวัดชลบุรีนะคะมาทำพิธีขอเลขเด็ดจากปลีกล้วยที่โผล่จากดินจำนวน2หน่อบริเวณพื้นที่หมู่7อยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดปราจีนบุรีนะคะโดยร่างทรงพ่อปู่นะคะบอกว่าปลีกล้วยทั้งสองชื่อแม่พิกุลเงินและก็แม่พิกุลทองนะคะจะทำให้ผู้ที่อยู่อาศัยในพื้นที่ดังกล่าวร่ำรวยมีชีวิตที่ดีขึ้นนะคะพร้อมบอกอายุแม่พิกุลเงินกับแม่พิกุลทองว่าอายุ973ปีนะคะเขียนใส่กระดาษตรงๆคือ793และก็23นะคะส่วนเลขธูปปรากฏนะคะคือ359นะคะ และระหว่างทำพิธีขอหวยอยู่นั้นนะคะก็ได้มีคางคกมาอยู่ระหว่างปลีกล้วยทั้งสองต้นนะคะไม่มีทีท่าว่าจะหนีไปไหนร่างทรงบอกว่าจะมาให้โชคเช่นเดียวกันนะคะแล้วก็มีคนจับท้องคางคกหงายขึ้นปรากฏเลขที่เห็นชัดคือ37เด่นชัดมากนะคะทำให้งวดที่ผ่านมานี่ชาวบ้านรับทรัพย์อื้อซ่าแล้วค่ะ ถูกเข้าไปตรงๆ3ตัว2ตัวนี่เน้นๆเลยนะคะเลข กล้วยปลีกล้วยนะคะให้โชครวมถึงเลขคางคกนะคะเข้าเป๊ะๆเลยนะคะ วันนี้นะคะชาวบ้านเลยไปแก้บนนะคะหลังจาก ผลประกาศรางวัลออกมานี่ชาวบ้านนี่เฮลั่นเลยนะคะต่างมาแก้บนบริเวณที่พบปลีกล้วยนะคะ บางคนก็นำชุดไทยสบายเฉียงเครื่องเซ่นไหว้ต่างๆน้ำแดงพวงมาลัยมาถวายนะคะแล้วก็ส่องเลข ต้นกล้วยต่อนะคะเพื่อไปเสี่ยงโชคนะคะ บางคนบอกว่า29นะคะงวดนี้9229นะคะว่ากันไปนะคะ จากการสอบถามผู้ที่เคยมาร่วมทำพิธีขอเลขเด็ดนะคะบางคนบอกว่าถูกรางวัลกันทุกคนเลยนะคะ รวมๆกันแล้วนะคะเงินรางวัลที่ได้ในการถูกหวยถูกรางวัลในครั้งนี้นะคะ เป็นหลักล้านเลยนะคะชาวบ้านส่วนใหญ่ให้ข้อมูลตรงกันว่าคนที่มาร่วมทำพิธีวันนั้นขอผ่านร่างทรงว่าอยากถูกรางวัลเพื่อนำเงินไปทำบุญกฐินนะคะและนำไปใช้จ่ายในชีวิตประจำวันนะคะ ส่วนอีก เงินรางวัลที่ถูกก็จะแบ่งมาสร้างศาลาให้กับ ต้นกล้วยนะคะพร้อมสร้างศาลให้แล้วก็ซื้อเครื่องเซ่นไหว้นำมาถวาย โดยในวันที่ 14 พฤศจิกายนนี้นะคะ จะมีการขอเลขเด็ดอีกครั้งนะคะ ก่อนวันหวยออกนะคะ นี่เลยนะคะ คนดวงเฮงเขาก็มาแก้บนแบบนี้นะคะ สวัสดีค่ะ